ฮัลโหลทุกคนสวัสดีทุกคนต้นโอ๊กเองนะ ก็วันนี้เราได้ภารกิจจากทางบ้านให้ไปส่งลุงที่ศรีสะเกษแต่ว่าไม่ได้ส่งถึงบ้านเนาะเราส่งที่สถานีแล้วก็ให้แกไปเองดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีภารกิจเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเรามีเวลาอยู่ที่ศรีสะเกษเป็นเวลาเกือบเก้าชั่วโมงถ้าอยู่ตรงนั้น แล้วก็เลยคิดว่าจะไปไหนสักที่หนึ่ง ในจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าใกล้ๆเคียงนั้นรอดูละว่าพรุ่งนี้จะไปที่ไหนกัน พร้อมยังทุกคนพร้อมยังเราพร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้วไปไปกันเลยแล้วเจอกันพรุ่งนี้จ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ศรีสะเกษแล้วนะเราจะส่งคุณลุงกลับบ้าน แต่ว่าเราต้องไปต่อเพราะว่าเราไม่ได้ส่งเข้าบ้านนะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเราก็ต้องเสียออกมาใช่ป่ะเราก็เลยส่งที่รถอย่างเดียว วันนี้ไปต่อไปที่ไหนดีไปที่ไหนดี เอาไปส่งลุงบ๊ายบาย อ่าเราส่งคุณลุงเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินกลับสถานี เนื่องจากเรายังไม่ได้กินข้าวก็ยังไม่กินที่นี่เราจะไปกินที่ไหน รอลุ้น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 จะไปไหนดีจะไปไหนดียังคิดไม่ออกยังคิดไม่ออก แล้วก็เดิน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 เอาล่ะ ครั้งแรกของปีนี้นะกลับมาศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งนะเย่ แต่เราไม่ได้อยู่ศรีสะเกษทั้งวัน เพราะที่ที่เราจะไป เราก็ยังไม่อยากเฉลยอะว่าจะไปไหนเดี๋ยวเราไปจองตั๋วกันก่อนว่าจะไปไหนดี เอาล่ะเราไปซื้อตั๋วมาแล้ว และเราจะเฉลยนะว่าที่ที่เราจะไปก็คือจังหวัด อุบลราชธานี เย้ จะบอกว่าเป็นการไปจังหวัดอุบลครั้งแรกแน่ๆในชีวิตเกิดมาไม่เคยไปอุบลเลยอันนี้จะเป็นครั้งแรกของเรามาดูกันว่าอุบลครั้งแรกจะเป็นยังไงลุย
ท่านชื่นชอบครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
เรามาถึง
ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
อุบลแล้วเรียบร้อย เราก็จะไปนั่งรถสองแถว เข้าเมืองกันเย่
Attention please, welcome to Ubon. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ตอนนี้เราเดินมาสักพักเราก็มาถึงที่ วัดทุ่งศรีเมืองแล้วนะครับ ก็ เป็นการมาเวิร์คครั้งแรกที่ก็หลง แต่ว่าเลือกที่มาตรงนี้เพราะว่าเป็นวัดที่สำคัญอยู่นิดนึง เข้าไปเข้าไป ตรงนี้ก็ต้องลงมา ด้วยนะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งคิดอยู่ว่าเราจะไปไหนกันต่อ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัด ก็ตอนนี้เราอยู่ที่วัดทุ่งศรีเมืองเนาะ เราก็จะไป หาของกินก่อนไปกินก๋วยจั๊บยวนใกล้ๆ แล้วก็ไปวัดมหาวนาราม แล้วก็ค่อยคิดกันต่อว่าจะไปไหนกันนั่นไปไปดูกันต่อ เย้ เรามาถึงร้านแรก ร้านแรกหมด อ่า ต่อไปเราก็ต้องหาร้านถัดไป นี่ข้างหน้าเรานะก็จะเป็นวัดมหาวนารามเนาะ อีกไม่ไกล ตอนนี้ก็คืออยากกินข้าวก่อนไง แต่ไม่เป็นไรถ้าถึงวัดก่อนก็อาจจะไปทำบุญเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ก็มาถึงวัดมหาวนารามเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกัน
ที่สงบไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค ขอให้จิตสว่างเห็นทางออกทุกปัญหา ขอให้ชีวิตราบรื่น ก้าวหน้า
หลังจากที่ เสริมสิริมงคลไปแล้ว ก็คงได้เวลาหาข้าวกินจริงๆจังๆแล้วนะ เพราะเราจะไม่มีแรงแล้วตอนนี้ หนึ่งก็คือ ข้าวไม่ได้กินน้ำหนักก็ไม่ถึงเราก็จะผอมเพราะว่าเมื่อเช้าฉันน้ำหนักมาน้ำหนักฉันลดลงโลนึง จะร้องไห้ แต่ก็เรามีเวลาอยู่เนาะเพราะว่าความฝันของเราเราตั้งไว้ปีหนึ่งว่าทำได้หรือเปล่าเนาะ โอเคเดี๋ยวหาข้าวกินกันไป เรามาถึงร้านก๋วยจั๊บแล้ว หลังจากที่เราเติมพลังเติมท้องตอนเช้ากับเที่ยวไปพร้อมกันแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ เราก็จะมุ่งหน้าไปวัด ที่สำคัญอีกที่หนึ่งของอุบลเนาะก็จะชื่อว่าวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเนาะก็อยู่ข้างหน้าเราแหละไม่ไกลมาก ก็น่าจะเป็นวัดเกือบสุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะเราจะไปปิดที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานีแล้วก็ พักผ่อนนิดๆหน่อยที่สุสีเมืองเนาะก่อนกลับ ก็คิดว่าจะนั่งรถห้าโมงกลับบ้าน เนื่องจากแบตจะหมดแล้วด้วยก็เลยอาจจะเป็นคลิปที่เร่งรีบนิดหน่อยแต่ว่ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสนะเราจะมาแก้มือแน่นอนต้องรอติดตามต่อต่อไปแต่ตอนนี้ไป ไปไหว้พระไปไปกันเลยเย้ ตอนนี้เรามาถึงกันที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแล้วนะแต่ทางเข้าไม่ใช่ตรงนี้ เราหาทางเข้าอยู่ อ่าเข้าทางนี้ได้นะทุกคน เราจะเป็นประตูน้อยๆให้เข้ามาด้านหลังวัดโอเค นี่อันนี้คือทางเข้านะทุกคนเราเข้าทางนั้นมา นี่คือวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับแล้วเรามาสักการะพระกัน นี่นะหลังจากออกจากวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานีเนาะเป็นที่สุดท้ายแล้วของวันนี้เนาะแล้วก็จะไปซื้อของฝากเล็กน้อยก่อนกลับ ก็เนื่องจากแบตจะหมดจริงๆแล้ว <laughs> ก็เลยได้ประมาณนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีทริปอุบลอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะจ๊ะ อ่า ตอนนี้คือเริ่มเริ่มสู้แดดไม่ไหวแล้วแดดแดดที่อุบลนี่หนักกว่ากรุงเทพนะเพราะว่ามันเป็นแสงแรกใช่ป่ะแสงแรกของประเทศ ก็คือร้อนใช่ แต่นั่นแหละก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะมาเที่ยวอุบลครั้งแรกอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยแหละไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้เตรียมแผนไม่ได้เตรียมอะไรเลย แต่เราก็จะกลับกรุงเทพให้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการตกรถเชื่อสิเชื่อฉัน แต่ก็แต่ก็รับประกันไม่ได้นะว่าจะตกรถจริงไหมเพราะว่าก็น่ากลัวอยู่เพราะว่าหนึ่งสองแถวเขาบอกไปได้ว่าเขาจะกลับมากี่โมง สองถ้าจะแท็กซี่ก็ไม่รู้กี่บาทตังค์จะพอไหมหรือผมต้องต้องเดินไปห้าหกโลไปทางนี้ ก็รอดู ตอนนี้เราก็มาถึง ส่วนที่เป็นทุ่งศรีเมืองแล้วเนาะฝั่งโน้นจะเป็นทุ่งศรีเมืองฝั่งนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานีเนาะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปแวะเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กันก่อนแล้วก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนกลับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งพิพิธภัณฑ์กัน หาทางข้ามดีๆกันเดี๋ยวจะบอกว่ารองเท้าจะขาดทุกคนเมื่อกี้สะดุดล้ม ใครที่ส่งส่งเคราะห์รองเท้าได้ส่งเคราะห์มาได้นะรับทุกคู่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวข้ามปึ๊บโอเคข้ามไปแล้วหนึ่งจุด อีกหนึ่งจุดข้ามได้เลย ง่ายๆ easy เอาล่ะเรามาถึงแล้วนะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานี เดี๋ยวเราจะเดินเข้าชมกันเลยณตอนณตอนนี้เราก็ได้นี่นะทุกคนเราเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานีกันเย้ นะ ก็ตอนนี้เราออกจากพิพิธภัณฑ์สถานแล้วเนาะเราจะมุ่งหน้าไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้วกันเนาะก็ไหนๆมาถึงเมืองอุบลแล้วแล้วก็ต้องขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้กันอ่านี่แล้วก็เดินเข้าประตูมาเนาะนี่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลราชธานี แล้วเราก็เนี่ยด้านหน้าเราเนาะก็จะเป็น ศาลหลักเมืองเนาะเราก็จะ ต้องไหว้ให้ถูกทิศหน่อย ก่อนกลับกรุงเทพเนาะเราก็จะมาไหว้ศาลหลักเมืองเป็นสิริมงคลกันนี่ก็ชุดละยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้กัน ก็เราจะขออธิษฐานเกี่ยวกับอนาคตของเรานะทุกคน ก็เรามีความฝันหนึ่งมี passion หนึ่งที่บอกไปแล้วใน ไอ จี เนาะ ว่าถ้าเป็นได้ก็ดี ถ้าเป็นไม่ได้ก็อาจจะเป็นที่โชคชะตาของเราแต่วันนี้ก็จะขอเพื่อสร้างความสบายใจให้กับตัวเองอีกขั้นหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปไหว้กัน ก็วันนี้รู้สึกโอเคแล้ว ก็ได้เวลาที่จะพาตัวเองกลับกรุงเทพมหานครแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเดินเท้าไปตลาดไปซื้อของฝากกรุงเทพกัน เนี่ยเราเจอทางออกแล้วฝั่งนี้ ตอนนี้เป้าหมายเนาะตอนแรกว่าจะเดินตลาดริมแม่น้ำแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งวับเข้ามาในหัวว่าถ้าเจอรถสองแถวสีขาวไปวารินเมื่อไหร่เราไปทันทีเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อของกินแถวตลาดวาริน ไม่งั้นไม่ถึงบ้านแน่นอนไม่ถึงไม่ถึงสถานีแน่นอนวันนี้อ่าถ่ายเช็คอินปุ๊บสำหรับวันนี้เป็น mini trip ที่จะบอกสนุกก็ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันตื่นเต้นตลอดเวลาคือครั้งนี้เป็นการมาอุบลครั้งแรกแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าไม่มีแผนในหัวด้วยว่าจะได้มาอุบล ถ้าไม่ได้มาส่งลุงเนาะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเป็นทริปเสริมเสริมด้วยตัวเองเลยละกัน ก็ร้านนี้เลยละกัน น่าจะไม่ได้แวะไหนละหรือเปล่าอ่ะถ้าแวะเดี๋ยวค่อยตัดแล้วกันนะทุกคนก็ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะทุกคนถ้ามีโอกาสก็จะมาเยี่ยมอุบลอีกแต่อาจจะไปทางรถนอกเมืองบ้างในอนาคตเนาะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะไว้เจอกันบ๊ายบายเรารอรถนานจนทนไม่ไหวก็แก้ปัญหาในการเดินข้ามแม่น้ำมูลไปเลยสิเดินข้ามจริงๆไม่มีโม้ไม่มีเทสด้วยครั้งแรกในประวัติศาสตร์เดินข้ามแม่น้ำมูลอ่ะมาอุบลครั้งแรกกูก็ได้เดินเลยแหละยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภารกิจนรกเดินเท้าจากเมืองอุบลไปวารินชำราบระยะทางน่าจะห้าหกโลนะรู้สึกอย่างนั้นอยู่ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรหนึ่งสองแถวไม่มาสักทีผมก็กลัวตกรถไฟเพราะรถไฟออกห้าโมงเย็นแต่ตอนนี้บ่ายสามก็เลยคิดว่าสองชั่วโมงโอ้ยชิลทันเพราะว่าตอนเดินไปนนชั่วโมงหนึ่งใช่ปะโอ้สบายมาดูกันทำได้จริงเปล่านี่ตอนนี้เรามาถึงวารินแล้วนะขวามือเป็นสถานีรถไฟตรงไปพิปูนตรงไปโขงเจียมซึ่งเราก็จะตรงไปไปตลาดวารินไงทุกคนมาถึงอุบลไม่ได้ของฝากจะมาทำไมใช่ไหมคุณพี่อ่าสู้แดดมากแต่ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์หลังจากนั้นจะเป็นยังไงนะแต่ที่นี้เรามาถึงวารินแล้วทุกคนว้าวดีจังเลยทุกคนเราจะบอกว่าเราเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนั่นก็คือรองเท้าเราขาดแต่ เทพก็ประทานพรให้เราแบบฟรีๆด้วย ต้องขอขอบคุณ คุณแม่ร้านส้มตำขามใหญ่สาขาหก ก่อนทางเข้าสถานีรถไฟอุบลด้วยนะครับ แม่คิดรองเท้าฟรีด้วยอะแล้วก็เลยอุดหนุนหมูยอแม่ไปเลยจุกๆหนึ่งมัดถ้วน และความพยายามการเดินจากอุบลมาวารินระยะกว่า สี่ กิโลก็ทำให้เรามาถึงสถานีรถไฟอุบลราชธานี เย้ มาไหนๆแล้วเช็คอินเช็คอินเช็คอิน และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะนั่งรถไฟจากต้นทางไปปลายทางเนาะ จากอุบลราชธานีสู่กรุงเทพอภิวัฒน์และนี่ก็คือการมาอุบลราชธานีครั้งแรกของเรา เย้ ก็ถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกนะ บ๊ายบาย ลาก่อน